สวัสดีครับพบกับผมครับกริชพลเดชวิสัยครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ เสียเวลามากที่สุดเลยครับมาทนฟังไอ้วิโรจน์ มันพล่าม70 นาทีครับ ผมก็คิดว่ามันจะมีบัตรเด็ดอะไร อุตส่าห์ตั้งใจฟังนะครับปรากฏว่า มีแต่ราคาคุยมีแต่ราคาโม้ วกไปวนมาครับเรื่องหุ้นบ้างเรื่องภาษีบ้าง เรื่อง ให้ยืมตังบ้างอะไรบ้าง โอ้ยไม่ได้มีสาระอะไรเลยครับเพราะเรื่องนี้นะครับไม่จำเป็นต้องมาอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรหรอกครับ ไปแจ้งจับ บอกจะไปแจ้งปปช.ไม่ใช่ครับต้องไปแจ้งสรรพากร ไปจับนายกอิงลากคอนายกอิงเข้าคุกเต้าตารางเลยและเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเก่า มันไม่ได้เป็นเรื่องใหม่ ถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงนะไม่ถึงมือวิโรจน์หรอกครับ ไอ้พวกศรีสุวรรณไอ้พวกสนธิยา ไอ้พวกเรืองไกรเนี่ย มันไปยื่นเรื่องเอาผิดแล้ว นะครับ แม่มึงจะทำให้กูเสียเวลาจริงๆนะ70 นาที ไปนวดแผนโบราณดีกว่าได้ตั้ง2 ชั่วโมงอ่ะ สบายตัวแล้วด้วยซ้ำไปต้องมาทนฟังแล้วก็พาม จะว่าสภาโจ๊ก ผมว่ามันยิ่งกว่าสภาโจ๊กอีกนะ มันใช้วาทกรรมใช้วาทศิลป์ ใช้ลีลาการพูดต่อปากต่อคำ คุณวิโรจน์ไม่น่าจะเป็นสสนะน่าจะเป็นหัวหน้าม็อบว่ะ ไอ้พวกนี้สลิ่มชอบ และการที่ด่านายกอิงนะ พวกด้อมส้มนะมันไม่ชอบนะเว้ย ด้อมส้มนี่นะ เขาเป็นพวกมีอุดมการณ์เว้ยเขาชอบเรื่องจริงเว้ยเขาต้องการจะเปลี่ยนแปลงประเทศเว้ย เขาฝากความหวังไว้ที่พรรคประชาชนเว้ย ที่จะพัฒนาประเทศตามอุดมการณ์เขาเว้ยเขาไม่ได้ชอบให้มาด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายเว้ยมีไอ้พวกสลิ่มมาชอบไอ้พวกสลิ่มมันก็ไม่เลือกมึงหรอกพรรคประชาชน เข้าใจป่ะ ขนาดพวกเดียวกันเองพวกสลิ่มด้วยกันไอ้หมอวรงค์เนี่ย พรรคไทยพรรคดีสลิ่มมันยังไม่เลือกเลย เข้าใจป่ะตอนนี้มันก็จะเลือกอยู่พรรคเดียวก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติของคุณพีรพันธ์เนี่ยแหละ ที่เป็นความหวังของพวกสลิ่มนอกนั้นเขาไม่เลือกใครทั้งสิ้น เข้าใจป่ะ แล้วมันก็เสียของมาพูดแล้วก็ทำให้พรรคประชาชนเนี่ยแบบ ด้อยค่าไป จริงๆมีหลายเรื่องที่จะคุยมีเรื่องหัวหน้าแท้ง มีเรื่องแต่ไม่คุยในคลิปนี้จะเล่นไอ้วิโรจน์คนนี้ล้วนๆไปเลยคลิปที่2เขาจะมาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์กัน ว่าใครอภิปรายเป็นยังไงนะครับผมก็จะมีคำคมนะมาต่อปากต่อคำเวลามีคนยกค้าน ก็จะบอกว่าเขาอะ พูดคุยกับผู้บริหารไม่ใช่พูดคุยกับบริวาร อ้าวไปไอ้ด่าสสที่ยกมือค้างว่าเป็นบริวาร มึงก็เป็นบริวารเหมือนกันมึงไม่ใช่เป็นบริวารธนาธรหรอวะ มึงไม่ใช่เป็นบริวาร อาจารย์ปิยบุตรมึงไม่เป็นบริวารช่อพันธิกามึงไม่ได้เป็นบริวารพิธาหรอวะ หรือมึงไม่ได้เป็นบริวารไอ้หัวหน้าเท้งหรอวะ มันก็เป็นบริวารเหมือนกันแหละเขาเป็นสสนะเว้ย เขาไม่ได้จับฉลากได้นะเว้ยไปด้อยค่าเขาอย่างนั้นอ่ะ มีไอ้หมอฟันคนหนึ่งมันก็ชอบประท้วงนะไอ้ผู้หญิงคนนี้นะ แล้วก็ให้ถอน หมอฟันให้ถอนไอ้นี่ก็เล่นลิ้นใช่สิท่านถอน บ่อยคือถอนฟันน่ะเฮ้ยมันเป็นเรื่องโจ๊กเหรอวะ นี่มันทำอะไรกันวะเป็นการโต้วาที เวทีอะไรวะมัธยมของอาจารย์กรรณิกาธรรมเกศรเหรอวะ ไอ้นี่มันในสภาผู้แทนราษฎรนะเว้ย มันมาเล่นคำเพื่ออะไรวะ ไอ้ห่านี่แม่งไม่เคยเรียกนายกแพทองธารสักคำไม่เคยเรียกคุณสักคำมึงเรียกแพทองธารแพทองธาร ผมก็ไม่เข้าใจว่า โคตรพ่อโคตรแม่ ตระกูลชินวัตรเนี่ยไปทำอะไรให้โคตรเหง้าสักกลาดวิโรจน์หรือวะ ไปทำอะไรเจ็บแค้นน้ำใจหรือวะเมื่อ100 ปีที่แล้วอ่ะ มันถึงแค้นฝันหุ่นถึงขนาดนี้ มึงดูบิ๊กป้อมดิดูลุงป้อมดิเขาเรียกท่านนายก มีเทงเนี่ยแม่งไม่เรียกก็มีนะเทงเนี่ยแม่งคงจะไปติดกับไอ้วิโรจน์นี่จริงๆเรียกท่านนายกได้นะหัวหน้าเทง เราเป็นผู้ดีมีชาติตระกูลเว้ยเขาเป็นนายกรัฐมนตรีต้องให้เกียรติเขาเว้ย เข้าใจไหม เดี๋ยวตัวเองเป็นนายกบ้างอ่ะตัวเองไม่อยากเป็นนายกเหรอวะเทงเป็นนายกว่าเขาจะได้เรียกท่านนายกไง เข้าใจป่ะ อย่าไปติดไอ้พวกนี้ต้องให้เกียรติกันครับ ให้เกียรติ ลุงป้อมมาเป็นลูกพี่ลุงตู่อ่ะ ปั้นมากับมือ ให้เป็นผบ.ตร.ทบไม่ใช่ตรใช่ป่ะ ลุงป้อมยังเรียกท่านนายกทุกคำเลยทำไมไม่เรียกไอ้ตู่วะ นี่มึงดูผู้หลักผู้ใหญ่เขาเป็นตัวอย่างนะเทงนะ แล้วก็มันมีไอ้เรื่อง กี เหี้ยอะไรก็ไม่รู้แม่งไม่รู้มึงจะกีครับหาพระสงฆ์พระแสงหาอะไรกูก็ไม่เข้าใจมึงเอาศัพท์นี้มาในสภาผู้แทนราษฎรมึงสนุกตรงไหนมึงตลกตรงไหนวะมึงให้เกียรติสภาด้วยนะ มึงไม่ใช่แม่ง แบบพวกกูนะพวกกูเนี่ยแม่งอยู่กับพวกสถุนด้วยกันนะ กูยังไม่เคยเล่นสำนวนแบบนี้เลย จะบอกให้นะในสภาผู้แทนราษฎรนะมันต้องเป็นเรื่องจริงจังเว้ยมันไม่ใช่เรื่องสนุกปากไม่ใช่เรื่องล้อเล่นครั้งที่แล้วมึงก็เต้นเหี้ยอะไรไม่รู้ออกจากสภา เอ้ยมันเลอะเทอะว่ะ คุณธนาธร อาจารย์ปิยบุตร ช่อพรรณิการ์ คุณเท้คุณพิธาแล้วก็หัวหน้าเท้ง ช่วยตักเตือนไอ้วิโรจน์นี่มันหน่อยวะ จริงๆนะมันจะทำให้พรรคประชาชนแย่ไปด้วยนะ ด้อมส้มในช่องผมมีเยอะนะผมก็คิดว่าด้อมส้มไม่ชอบ คนอย่างนี้ในสมัยอดีตนะครับไม่ว่าจะเป็นร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง ไม่ว่าจะเป็น นายกสมัครสุนทรเวช หรือใครต่อใครก็หลายคน เวลาอภิปรายในสภาเนี่ยนะ ไม่มีเรื่องแบบนี้เลยครับเขาจริงจัง เขาดุเด็ดเผ็ดมันเขาไม่มีเรื่องล้อเล่น ในสภาไม่ได้เรื่องล้อเล่นไม่ได้เรื่องตลกไม่ได้เรื่องตอบโต้ไปตอบโต้มา ถ้าผมเป็นฝ่ายค้านนะผมเป็นไอ้20องครักษ์พิทักษ์นายกนะผมจะปล่อยให้แม่งพูดไปเลย70นาทีไม่ต้องค้านแม่งสักคำปล่อยเพราะประชาชนเขาฟังอยู่ ประชาชนเขารู้ ประชาชนเขาประเมิน ถูกว่าใครเป็นไงเขาแดกข้าวไปแล้วนะเขาไม่ได้แดกหญ้านะแม้แต่ด้อมส้มก็ตามเขารู้เขาไม่พอใจหรอกครับ เดี๋ยวนี้ผมยังไม่ได้ฟังนายกอิง พูด นะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาวิพากษ์วิจารณ์นายกอิงนะแต่เปิดประเดิมนี่นายกอิงไม่ควรทำที่มาเลียนแบบลุงตู่ได้ลุงป้อม ที่บอกว่าที่ลุงป้อมที่พลเอกประวิตรพูดมาทั้งหมดไม่เป็นความจริงไม่ควรทำอย่าหาทำครับนายก ในสภาผู้แทนราษฎรมันไม่ได้เรื่องตลกมันไม่ได้เกมมันไม่ได้ เป็นวาทกรรมวาทศิลป์ในการพูดไม่ใช่ครับในสภามันต้องเป็นเรื่องจริงจังนะนายกอิงนะนายกอิงพลาดไปแล้วนะ พลาด เปิดฉากก็พลาดแล้วนะ ทีมงานองครักษ์ ตักเตือนด้วยไลน์ไปเตือนด้วย คุณอนุทินไปเตือนด้วยนายกอย่าทำอย่างนี้ นะ แล้วก็พรรคพวกเนี่ยคุณภูมิธรรมไลน์ไปเตือนด้วยนายกอย่าทำอย่างนี้ไม่โอไม่สนุก ในสภาผู้แทนราษฎรมันไม่ได้เรื่องที่จะปล่อยมกมันไม่ได้อยู่ใน TikTok นะนายกอิงนะ อย่าเอาให้แม่งจริงจังก็ตั้งอกตั้งใจฟังแล้วก็อยู่แม่งถึงตีห้า ตีห้าครึ่งอยู่แม่งไปเลย ฮะ อยู่ไอ้กลับไปเลี้ยงลูกมันไม่ได้เลี้ยงลูกหรอกเขามีพี่เลี้ยง อย่างลูกนายกแม่งคงจะมีพี่เลี้ยงเป็น10 คนละมั้งป้อนข้าวคนหนึ่งอาบน้ำคนหนึ่ง พา ไปเดินเล่นคนหนึ่ง ใส่เสื้อผ้าคนหนึ่งหรือเปล่าวะ คงไม่ต้อง ไปนะ ก็คงพักสักวันสองวันนี่แหละก็อยู่แม่งยัน ตี 5:30นะนายกแม่งหลับบนโซฟาเลยหลับบนนั้นเลย หลับแม่งเลยคนด้วยก็ได้ผมว่ามันจะเป็นภาพที่ดีนะเว้ย มันดูดีนะเว้ยเนี่ยไอ้พวกโปรดิวเซอร์ไอ้พวกผู้กำกับนายก ต้องบอกนะเพราะงานเนี้ย ไม่จะหมูหรือจ่าก็งานเนี่ยแหละครับ แล้วผมดูแล้วนะ ผมฟังตั้งแต่ประเดิมนะ อย่าง ลุงป้อมให้เกียรตินายกบ้างพูดจาบีสัมมาคารวะมากบ้าง แม้ท่านจะเหนื่อย แม้ท่านจะตื่นเต้น แต่ท่านก็ให้เกียรตินายก เรียกท่านนายกทุกคำ แม้แต่สสพรรคพลังประชารัฐคนแรกผู้หญิง ก็ให้เกียรตินายกนะ ก็มีไอ้วิโรจน์คนเนี้ยและคนต่อไปผมก็ไม่รู้นะ จะมีทฤษฎีเลียนแบบหรือเปล่า จะมี อยากดังดังมันดังแน่ แต่แม่งดังปุ๊บดับเลยอะ คือดังมันมีหลายอย่างนะเว้ยทำให้คนรู้จักมีหลายอย่างนะเว้ยแต่แม่งจะดับเลย คือสิ่งที่สร้างสมมา อย่างคุณวิโรจน์นี่สร้างสมคุณงามความดีมาสร้างสมไปจับไอ้รถ บรรทุกหาเหวอะไรสวยตำรวจบ้าง ไปดูนี่นะโอ้แม่งดูดีว่ะ แต่พอออกมาลงทะเลแบบนี้แม่ง ผมว่ามันน่าจะมีปัญหาชีวิตหรือเปล่าวะ ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเปล่าวะ ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือเปล่าวะไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคประชาชนหรือเปล่าวะ อยู่ๆว่าแทงแม่งมาจากไหนไม่รู้มาเป็นหัวหน้าเฉยเลย แล้วก็ไปประกาศว่า เขาไม่ควรเป็นหัวหน้าเขาเป็นขุนพลเขาเป็นขุนศึก สิริกัญญาเป็นขุนศึก คนนู้นคนนี้เป็นขุนศึกแต่ หัวหน้าพรรค เป็นขุนพลเป็นพระราชาที่จะนำทัพพวกเขาเป็นแค่ขุนศึก จริงเหรอวะ จริงเหรอ มึงไม่อยากเป็นหัวหน้าพรรคเหรอ มึงไม่อยากเป็นนายกรัฐมนตรีเหรอ จริงเหรอวะ แล้วนายกเชงเนี่ย ก็ไม่ได้เก่งกาจสามารถอะไรเลย กว่านายกอิงเลยเพราะว่ายังไม่ได้ทำงานนะเว้ย เข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ การออกมาแบบนี้แล้วมาสนุกสนานแบบนี้คือถ้าเกิดเป็นการโต้วาที อะไรวะโต้วาทีมัธยมไฮอะไรนะมึงก็ชนะมึงได้แชมป์ แต่นี่เป็นเรื่องของชาติของแผ่นดินมึงไม่ได้แชมป์หรอก แล้วมึงเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาชนด้วย มันกระทบไปถึงพรรคประชาชน เดี๋ยวดูซิว่าคุณรังสิมันต์โรมจะอภิปรายยังไงดูซิว่าคุณไอติมจะอภิปรายยังไง ดูซิว่าขุนพล พรรคประชาชนไอ้ รัชนกจะอภิปรายยังไงแล้วก็มีหลายคนที่จะออกมาอภิปรายมันก็จะเป็นกึ๋นถ้าเกิดว่ามีแต่คำหยาบมีแต่คำด่า มีแต่คำไปเล่น เรื่องชาติตระกูล ไปเล่นรองเท้าไข่มุก ของนายกอิง ไปเล่นเรื่องเสื้อผ้าหน้าผม ไอ้พวกนี้มาตรฐานการอภิปรายต่ำนะ ต่ำเอาจริงๆต้องเล่นที่ว่าไอ้นายกอิงแม่งโกงยังไงและไอ้ที่มึงบอกนะวิโรจน์นะที่มึงเล่ามาเป็นฉากๆนะเอาเงิน500 ล้าน ไปให้พี่น้องกู้แล้ว เขียนอะไรมาปุ๊บแล้วคนอื่นน่ะพวกสีเทาจะเอา500 ล้าน ไปให้ ไปกู้เงินแล้วก็ใบมาไอ้เหี้ยคนที่จะไปเอาไปกู้500 ล้านมันต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันเว้ย ไม่ใช่อยู่ๆจะไปกู้500 ล้านไอ้สีเทาไอ้พวกธุรกิจเทามันมีหลักทรัพย์ค้ำประกันคือเวลาพูดมึงพูดให้หมด คนฟัง เขาไม่ได้โง่ คนที่ฉลาดเขามีเยอะแยะเขาก็จะรู้กึ๋นไง เพราะว่า พวกนี้เป็นความหวังไงอย่างวิโรจน์เป็นความหวังไงถ้าพรรคประชาชนได้เป็น รัฐบาลวิโรจน์ก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย แล้วถ้าอย่างนี้นะผู้ว่าทั่วประเทศมันจะนับถือมึงเหรอวะถ้าเกิดเอาคลิปเก่าๆมาเปิดคลิปเก่าๆมาเปิดอ่ะผู้ว่ามันจะนับถือมึงเหรอวะ ฮะ เพราะฉะนั้นต้องระวัง แล้วก็ไม่ต้องไปโชว์ฟอร์มหรอกเพราะว่าไอ้44 สสยังไม่ได้โดนตัดสิทธิ์ ยังอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณา อาจจะหลุดก็ได้ ยังไม่ต้องรีบโชว์ฟอร์มถ้าโชว์ฟอร์มต้องโชว์สิ่งดีๆแม่งเจ๋งๆแล้วไม่ต้องอธิบายแม่งถึง70 นาทีหรอก20-30 นาที เอาแบบเนื้อเนื้อน้ำน้ำเนื้อเนื้อ จบแล้วก็ให้เกียรติเขาท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารคุณอุ้งอิงคุณแพทองธารต้องให้เกียรติเขา เข้าใจไหม วิโรจน์ นะใครก็ตามที่รู้จักเขานะเป็นแฟนคลับเขาพวกดอมส้มช่วยเอาคลิปผมส่งไปเขาดูด้วย นะ ส่งให้ดูด้วย คือมันไม่มีใครจะมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างนี้หรอกถ้าไอ้คนในพรรคด้วยกันก็โหเยี่ยมเลยพี่วิโรจน์สุดยอดพี่วิโรจน์แล้วจริงๆนะชีวิตจริงเรื่องราวจริงๆมันไม่ต้องแบบเอาเป็นเอาตายกันนะเนี่ยมึงแหกปากมึงแบบโอ้โหทำเป็นเอาจริงเอาตายแม่งยอมตายเพื่อชาติที่เป็นจริงหรือเปล่าวะ กูเจอมาเยอะพวกเนี้ยเจอปืนจ่อหัวแม่งเยี่ยวแตกขี้แตก เจอมาเยอะแล้ว ไอ้พวกโดนประหารชีวิตอ่ะ พอเขา ผู้คุมเอาเดินมา มันจะมีห้องอยู่อ่ะพวกโดนประหารก็10-20 คนปุ๊บไอ้20 คนห้องนี้แม่งก็ชิบหายใครละ บางทีคนสองคนนะพอเดินไปปุ๊บพอขายปุ๊บแล้วเรียกชื่อ โอ้โหพอเรียกชื่อ ไอ้ที่โดนประหารนะแม่งลุกขึ้นมาฟุบโอ้โหแม่งเดินเฮ้ยกูไปรอก่อนนะ กูไปก่อนนะเพื่อนโอ้โหแบบว่า เสียงดัง แล้วก็ผู้คุมก็พาไป ปรากฏว่าพอ ไปแดกข้าวแดกอะไรเสร็จเรียบร้อยพระมาสวดมนต์เรียบร้อย เดินไปแท่นประหารแม่งมืออ่อนตีนอ่อนไอ้นี่พวกฆ่าคนตายมาแล้วนะ มืออ่อนตีนอ่อนเดินไม่ไหวต้องประคองปีกไป เพราะฉะนั้น ไม่มีใครหรอกครับที่แม่งเจ๋ง ที่แม่งกล้าที่แม่งยอมตายเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินนอกจากทหาร ที่ไปรบ อันนั้นโอเค แต่ไอ้คนธรรมดาอย่างพวกเราแม่งจริงหรือเปล่าวะผมเห็นพวกไอ้อินฟูทั้งหลายอ่ะไอ้เหี้ยไอ้หัวล้านมั่งไอ้ไม่หัวล้านมั่งเหี้ยอะไรโอ้โหผมแม่งไม่กลัวตาย ไอ้พวกที่บอกไม่กลัวตายนะ ไอ้ขี้โม้ ไอ้กระจอก มึงก็กลัวตายชิบหายเลยไม่มีใครไม่กลัวตายหรอกครับ ผมรู้จักนักเลงมาเยอะผมรู้จักเจ้าพ่อมาเยอะ ไม่มีใครไม่กลัวตายครับกลัวตายทุกคน กลัวทุกคน เวลาศาลอ่านคำพิพากษา ประหารชีวิตคือเวลาฟังคำพิพากษาเนี่ยแกก็จะล่ายาวมาเป็นชั่วโมงนู่นนี่แต่ฟังไปสักแบบสัก 23 นาทีเขารู้แล้วไงรู้แล้วชิบหายกูผิดแน่กูจะโดนประหารกูจะติดคุกตลอดชีวิต มาพอศาลพิพากษาว่า โทษให้ประหารชีวิตมืออ่อนตีนอ่อน บางคนเยี่ยวแตกขี้แตก คือ เขาเรียกอะไรไอ้ลมปานน่ะ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ขี้แตกเยี่ยวแตกนี่คนเคยฆ่าคนตายมาแล้ว ไม่ใช่คนเดียวด้วยหลายคนแล้วมันยังกลัวตายเลยแล้วพวกมึงเป็นใครมาบอกไม่กลัวตายอ่ะมาไอ้ขี้โม้ไอ้ชิบหายนะ อ่ะเพราะฉะนั้น อย่าให้สภาผู้แทนราษฎรเป็นโรงลิเกเลยครับ อย่าให้สภาผู้แทนราษฎรเป็นโรงละครนะครับ อย่าเป็นการแสดงเลยครับ อย่าครับ เพราะมันจะทำให้ระบอบประชาธิปไตย ของเรามันไม่ไปถึงไหนอ่ะ ตราบใดถ้ามึงยังมาล้อเล่นมึงยังมาสนุกปากอยู่ประชาชน เขาก็เกลียดนักการเมืองอะปกติเขาเกลียดอยู่แล้ว เขาเกลียดพวกมึงอยู่แล้วนักการเมืองอะ ไม่มีใครก็ชอบหรอก แล้วมึงมาทำกันอย่างนี้ เห็นไหมทหารทำการรัฐประหารที่ไรเนี่ย ประชาชนแซ่ซ้องสรรเสริญเอาดอกไม้ไปให้ทหารน่ะมันมีที่ไหนวะ ถ้าสภามันเป็นอย่างนี้ เป็นเวทีด่ากันไปด่ากันมาสนุกปากอย่างเนี้ยประชาชนเขาก็ไม่ศรัทธาครับ เมื่อประชาชนไม่ศรัทธา พอ โดนล้มรัฐบาลทหารทำการรัฐประหารเมื่อไหร่ประชาชนเขาก็เฮลเฮล แต่ถ้า นักการเมืองแม่งเจ๋งนักการเมืองเป็นที่พึ่งของประชาชน นักการเมืองมีเหตุมีผล ช่วยกันบริหารประเทศ อันไหนดีรัฐบาลทำดีฝ่ายค้านเห็นด้วยฝ่ายค้าน ช่วยอันไหนไม่ดีก็ติติงกัน ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายก็ลากมันเข้าไปติดคุกติดตารางกัน อย่ามาใช้วาทกรรมวาทศิลป์ อย่ามาเล่นคำพูดกันในสภาผู้แทนราษฎร ฟังแล้วแม่งตลก พวกผมอยากดูเรื่อง มีสาระ ถ้าผมอยากดูเรื่องตลก ผมไปดู ไอ้ พี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งดีกว่าตลกกว่า นะ เข้าใจป่ะผมไปดูไอ้ซิทคอม ไอ้เรื่องตลกไอ้แจ๊สชวนชื่น อาจารย์คงอะไรเนี่ยตลกกว่า ที่จะมาดูอะไรในสภาผู้แทนราษฎร แล้วมึงก็จะอภิปรายกัน20กว่าชั่วโมง30ชั่วโมง แล้วกูมาฟังเรื่องตลกขบขันเงี้ย กูคงไม่อยากฟังหรอกนะ บางครั้งนะครับนักพูดนะมันก็ตกม้าตายมันก็เสียผู้เสียคนเพราะการพูดเลยครับ เพราะว่าพอถึงจุดหนึ่งแล้ว เราจะลืมตัวครับ เราจะพลาด ในพิษณุโลก มีนักการเมืองคนหนึ่งพอขึ้นเวทีแล้วตื่นเต้นแล้วพลาด นี่ครับเร็วๆนี่ครับแล้วก็สัญญาว่าจะให้ผมไม่ต้องบอกเบอร์ไหน แล้วโดนใบแดงแน่นอน ถ้าเกิดเขาได้เป็นนายก เทศบาล นครนะครับแล้วเขา ได้เป็นนายกนะถ้ากกต.ประกาศนะแล้วมาโดนใบแดงที่หลังนะเขาต้องเสียเงิน ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้ง แต่ถ้าเขาไม่ได้เป็นนายกเขาก็โดนใบแดงอยู่ดีเพราะงานนี้ไม่ต้องมีคนร้องเรียนกกต.เขาสอยได้แล้วเพราะสัญญา ที่จะให้ คุณสลันเกตที่อุตรดิตถ์โดนมาแล้วครับสัญญา เป็นไงเวลาอยู่บนเวทีไงแม่งอยู่คนเดียวเวลาพูดไปแม่งมันปากอะพูดไปแม่งเฮลเฮลเฮลไอ้พวกเฮลเนี่ยแม่ง พากูติดคุกติดตารางเนี่ยผมเคยขึ้นเวทีปราศรัยเสื้อแดงมาแล้วคนแม่งหมื่นคนพูดหาอะไรพูดเหี้ยอะไรแม่งก็เฮลเฮลกูก็ไม่รู้ไงกูก็พูดไปเรื่อยเปื่อยปรากฏว่ากูก็ติดคุกติดตารางคนเดียวไอ้พวกที่เฮลเฮลนะแม่งไม่เคยไปเยี่ยมเลย เข้าใจป่ะแม่งสนุกปากเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับผมอย่างคุณวิโรจน์เนี่ยได้ดิบได้ดีเพราะการพูด ก็จะมาเสียผู้เสียคนเพราะการพูดถ้าเกิดว่าสสไอ้40กว่าคนเนี่ยได้โดนตัดสิทธิ์ทางการเมือง จะเป็นการพูดในสภาครั้งสุดท้ายของคุณวิโรจน์ซึ่ง เป็นประวัติศาสตร์ที่ไม่น่าประทับใจ จริงๆนะ เพราะฉะนั้น นายกอิง ก็สบายใจดูวิโรจน์พูดนะน่าจะสบายใจ เพราะว่าไม่มีอะไรเลย ไม่มีสาระอะไรเลยไม่จำเป็นที่อธิบายอะไรเลยจริงๆอธิบายบ้างก็ได้นิดๆหน่อยๆเรื่องหุ้นเรื่อง ภาษีเรื่องอะไรก็ว่ากันไปแต่ทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะตระกูลชินวัตรทำไม่ใช่เพราะนายกอิงทำแม่งทำกันทั้งหมดอ่ะพวกนักธุรกิจพวกคนร่ำรวยอ่ะมีแต่พวกกูเนี่ยไม่ได้ทำเพราะว่าจะแดกยังไม่มีเลย ก็ไม่รู้จะ ไปยุ่ง กับเรื่องหุ้นเรื่องเงินกู้เรื่องหาเหวอะไรได้ยังไง นะครับผม นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ ในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมนะครับในคลิปต่อไปก็ยังจะ พูดคุยกันในเรื่องการอภิปรายอีกครั้งหนึ่งแต่เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังว่ามันเป็นอย่างไร ครับผม ท่านผู้เกียรติที่เคารพ รักทุกท่านครับ สุดท้ายนะผมก็อยากจะบอกพวกเรา ทุกคนว่า ชีวิตนะ กว่าจะ ได้อะไรมาแต่ละอย่างมันยากอ่ะ คนจะได้เป็นสสมันก็ยากนะคนจะได้เป็นนายกคนจะได้ตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้มันก็ยาก แต่ที่ยากกว่าก็คือรักษาอำนาจที่ได้ไว้ได้หรือเปล่า ตอนนี้มีคนคนหนึ่งน่าจะรักษาอำนาจไว้ไม่ได้ก็คือคุณวิโรจน์ครับเราดูหนังดูละครเราดูการอภิปรายแล้วเราก็ย้อนมาดูตัวเองแล้วเราก็อย่าเอา เป็นเยี่ยงอย่าง นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ผมด้วย กินกลางกันมาได้ทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยเบอร์ ID Line กับเบอร์โทรศัพท์ เบอร์เดียวกันนะครับ ซื้อหนังสือผมหน่อยครับ บังมัดคลองตัน นักเลงใจบุญขวัญใจคนจนนะครับอันนี้ผมตั้งใจเขียนนะ เขียนมาท่านจะได้รู้จักอีกแง่มุมหนึ่งของ บังมัด นะครับแล้วก็เพื่อเป็นตัวอย่างสำหรับพวก เด็กแว้นทั้งหลายพวก เด็ก พวก ถีเทาพวกเร็วๆกระล่าทั้งหลายพวกนี้เป็นแฟนคลับบังมัดนะเพราะว่าเวลาผมไปไหนกับบังมัดก็จะมีพวกนี้มาขอถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายที่ไปจากภูเก็ตมาพวกที่ให้เช่าเรือสกูตเตอร์ก็มารอขอถ่ายรูป ก็อยากให้อ่านครับ จะได้รู้ว่าคนที่เขาผิดพลาดมาแล้วเขาโดนโทษประหารสองประหารนะ ปกติโดนประหารเดียวนั้นโดนสองประหารมาแล้ว เขา ทำอะไรมากตอนดีนะครับก็มาซื้อไปได้ครับ290 บาทครับเงินเข้ากองทุนกิจโพสต์แชนแนล ดูแลผู้ยากไร้ดูแล ผู้พิการ ดูแลหมาแมวจรจัดนะครับ 28 มีนาคมถึงวันที่ 2 เมษายนนะครับ ผมจัดงาน ปั่นจักรยานคนพิการ 2 แผ่นดินครับ แผ่นดินนครศรีอยุธยา ออกสตาร์ทนะครับรวมตัวกัน 28 มีนา 29 มีนา ปล่อยตัวนะครับ มีเพื่อนผมครับ ราเชนตระกูลเวียงหัวหน้าพรรค ทางเลือกใหม่ไปปล่อยแถวให้ แล้วก็มาสิ้นสุดวันที่ 2 เมษายนที่พิษณุโลกครับ ก็จะมามอบรถเข็นมอบอุปกรณ์ คนพิการ ที่พิษณุโลกนะครับ ปั่นมาทั้งหมด 7 วัน แล้วก็ 300 กว่ากิโลครับ คนพิการนะลุงชิดเป็นคนปั่นนะครับ ผมอายุ 70 กว่าแล้วนะกินกากันมาได้ สมทบทุนกันมาได้ นะครับ ผมวันนี้ ก็ขอบคุณครับ ขอให้ท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี